กราบนมัสการครับหลวงพี่
นมัสการครับหลวงพี่
ครับ
สาธุสาธุสาธุ
บางหนึ่งได้ยินเสียงแว่วๆว่าน้องแมวน้องแมวติครับ
ครับน้องแมวเราคาบให้
ครับให้
อันนี้รัฐบาลไทย
ครับงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงน้องแมวหลวงพี่
เขา
เขา
อยู่ ถ่ายคลิปเอาลูกคลิปประท่าน
ครับ
476ก็คาบให้ว่างงวดมันก็76กันเลย
476คันแม่น 876เนาะ
476 4กับ2ก็เป็น8แล้ว
จ้า
เพิ่นคาบให้งวดที่แล้วตัวใดก่อนหลวงพี่
476
476โอ้ยเข้า76เนาะเต็มๆตัวนี้
76 ตรงๆ ตรงวันนี้เราคาบให้ทั้ง3ทั้ง2ตัวนี่
งวดเนี่ย
วันนี้
โอ้แมวคือคุ้นแต่ว่าแมววัดดงนะเพื่อนเนี่ยแม่แมวหลวงพี่นิรุต
ได้สามตัวสองตัวเลยบาทนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
หลวงพี่ เอาค้างไว้เส้นสีบ่เสียบ่ครับ
อยู่ในไหนแล้ว
ขังไว้ดีบ่ล่ะหลวงพี่
ปล่อยไปได้มันเร็ว
โอ้ย่านได้มาลักเอาแมวอีเด้อพี่น้องบ้านนี้ แมวจังไดแมวคำแมวคูน
ห้าน้อย ห้าน้อยกับทุกงวดเด้เอาพี่ต่อ อันน้องแมวนั่นล่ะ
งวดก้อนนี่เขาสองตัวบ่ครับ
สี่ เขาท้องตัว
ครับ
476
476
476มันเขา
งวดวันที่16ที่ผ่านมา
งาน46อันส่งให้อยู่แต่ว่าลงที่ประธานเนาะ
ครับ
ท่องบ่ทัน
แม่น
ผมก็ว่าแนวทางน้องแมวรัฐบาลไทยกับลาวบ่
ได้เขียนไว้พร้อมพุ่นแล้วมันลงบ่ทัน
บัด นั่นละ บัดงวดเล่าข้ามให้ ตรงงวด แต่ว่า น้อยก็เขาทุกงวด ส่วนมากมีแต่น้องแมวเราสิเฮ็ดให้ว่าผมก็เก็บไว้
จัดให้เลยติ
จัดให้จับให้ บางเทื่อเขา เลขคำวัดเลขธูป แต่เมื่อคืนมันเขาอยู่โอ้คักๆเลย54ตรงๆเลยเขาเจ้าก็ FC ก็ถือนำอยู่
เมื่อคืนนี้เขาเล่าหาซีบ่
54ตรงๆเลย อัน54มันออก8254เนาะ
ครับ
เรียกน้องแมวแม่นบ่
แม่นแต่แนวทางของแมวเรา ให้
น้องแมวนำโชคตัวนี้
ต้องแมวนำโชค แต่ว่า วันนี้ก็ เขาขับให้
สำหรับเลขฝันบ่ทันมีเนาะครับหลวงพี่
เลขฝันว่าท่านนั้นบ่ท่านได้ปานใดดอกเพราะว่ามัน
ครับน้องแมวยังให้โชคอยู่กับน้องแมวเนาะครับเนาะ
นั่นเรื่อง อย่างโชคเอาน้องแมวก่อนก็ได้ลงบ่เทียมัน
แม่น
บ่เทีย
น้องแมวนี่แหล้วแมวให้โชคเนาะ
มันฝันตรงกันกับน้องแมว
ครับ
หาหลวงพี่ฝันย้ำอีกก็จังค่อยย้ำอีกเนาะหลวงพี่
แม่น ครับ แต่ว่า
น้องแมว
น้องแมว1 กันยา
หัวกับเขา งวดแรกมันบ่ครับหลวงพี่
งวดแรกแมว
แต่ว่านี่เป็นรายวันเป็นเล่าวนี่เขา แทบทุกมื้อ
เขาให้ทุกมือ
ครับ
น้อยละน้อยน้อยนี่
รายวันนี่แตกถล่มทลายซุมื้ออันบ่
ครับ
โอ้ยตรงพร้อมนี่
น้องแมว
ผมพร้อมนี่
โอ้ ยแนวนี้มันก็เป็นแต่ซื้อปลาทูมาไว้ให้เพิ่นอยู่ตัวนี้เนาะหลวงพี่เนาะ
FC แล้วก็ครั้งเที่ยวเราก็ถือแล้วก็ให้อุ่นเข้ามาคาประตู
พี่น้อง
อืม
FC
สำหรับรายวันเด้อนะครับ
ถึงซุมื้อ
ก็ลงทุน
ถือตรงพร้อม โดนโดนจังค่อยออกตุกลับสำหรับเลขของหลวงพี่เลขแมวหน่อย
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเพิ่นจับให้มื้อใดครับนี่
วางวันเรียกออกแล้ว
เลขออกแล้วแม่นบ่ครับ
วันที่ประมาณวันที่2ที่3นี่ละ
หลวงพี่
หลวงพี่
บอกว่าให้จับรัฐบาลไทยให้แน่ว่าซั่นบ่ครับ
นั่นละ
หลวงพี่เอาอีหยังเกี่ยเพิ่น เอาอีหยังเลี้ยงเพิ่น
หัวอาหารกับปลาทู
เออมันคือ คูนคือหมา
ปลาทูกับหัวอาหารแล้ว
เอา ก็ออกแม่อันนี้เอาเขาน้ำบ่
บ่เห็นดอก เราขับให้เรียก3 ตัวกับเลข2ตัว
ครับ ครับ
ข้าวข้าปากว่างปั๊บเราดิ
ว่า
ว่างใส่มือปั๊บเราดิข้างใจจุดได้ญาติเอา
อ๋อ
อย่ามันมูลก่อน
อืม
ครับ
พอแล้วพอแล้วข้าไปพอแล้วนี่แล้วก็มาขาบมาขาบมาเทละใบนั่นละ
อืม
เทละใบต้องขาบบ้างมือปั๊บบ้างมือปั๊บ
วางใส่มือเลยแม่นบ่หลวงพี่
วางใส่มือ
ตั้งใจมือให้เลย
วางใส่มือให้เลย
โอ้ยคือคูณคักเนาะ
อุ้ยคือหุ่นหู
ซุ่มขังอยู่ในกรงนั่นบ่หลวงพี่
ซุ่มใหญ่
หมู่บ้านผู้ใดบัวมาปล่อยอีก
เนี่ย
แมว
<laughs>
ใครผู้รักเอามา
10 กว่าตัววันนี้เดี๋ยวนี้เขาจะเอามาว่างไว้ไหม เวลาพวกผมเฮ็ดงานจังซี่แล้ว
อืมมาลอย
สิปล่อยมันลอยไว้
โอ้ยมาลอยรถแฮงบอกแม่น
10 แล้วเดี๋ยวนี้
อืม เขายังสิมาคุ้นหน้าให้
เลี้ยง อ่า
นั่นล่ะว่าเออบ่อยู่นำพ่อเด้อลูก
อืม งวดนี้เอาตัวนี้งวดรุ่นเอาตัวใหม่ไปเรื่อยๆเออ
แต่ว่า บอกหรือบัดนี้เรียก
ครับ
มันคาบให้คือคล้ายๆเรียกเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
38 387กับ
387
387
387บ่ครับ
กับ63เลข2ตัว
รัฐบาลไทยบ่
รัฐบาลไทย
โอ้ 387กับ 63
ตัวใดก่อนหลวงพี่
387
สองตัวเลยมัน
63
เอ้ามันก็เข้ากันตัวนี้
พูดน่ะ อันเดียว
กับที่ว่าเพิ่นย่างวนไปวนมา
ครับให้3ตัวกับ2ตัว
387
387
ตัดพร้อมมันบ่หลวงพี่นี่
ครับตัดเรียงตัดได้ทันละ
63ติ
63ล่าง
387กับ63
38 37
ตัดเอาเลยหน่อย
87โอ้เลขงามทั้งนั้นเลยนะ
นั่นละตัดเอาเท่านั้นละเพราะว่า
เลขงามงาม
เลขล่างนั่น6 63
ล่าง63มันบ่ครับ
63มันบ่กลับหัวกลับหางออก
เป็น69ไปอีกนี่ บ่
3
หลวงพี่ให้เพิ่นกลับบอก
93
โอ้เป็น 93
เฮาบ่ต้องกลับ
คันเพิ่นกลับสิกลับก็เป็นเก้าแล้วคันเขาจะเอาแต่ว่าเราขับ63นั่นล่ะ63ตัวเดียวบ่รู้
เอา93นำก็ได้เพื่อความมั่นใจ
แต่ว่า
บ่ให้ฟิวเลยตัวนี้
บ่ให้ฟิว
<laughs>
คาบให้ดีอยู่ ต้องคาบให้ตลอด นี่ล่ะ แต่ว่าเลขฝันนี่ยังบ่ทันนิมิตฝัน เอาน้องแมวปล่อยก่อน
เอาน้องแมวไปก่อนเนาะ
น้องแมวกำลังบูม
จังซี่บ่หลวงพี่
<laughs>
เอาน้องแมวนี่แหละ
เนี่ย
ถูกต้องมันบ่ครับเนี่ย
387
โอ้ยคืองามคักแต่เฮ็ดนี่
ถ้าเป็นสองตัวหลวงพี่ มักตัวใดครับ
สองตัว87
87
กับ 37เท่านั้นแหล้ว
เลข 87กับ37มันบ่ครับ
แมวหน่อยหลวงพี่เรียกเอิ้นน้องแมวนะครับ
แมวหน่อยนำโชคครับ
แมวน้อยนำโชค
เพิ่นเลยเอิ้นน้องแมวซื่อนะ
แมว
พี่น้องบางคนมันฟังว่าเอาน้องแมวนี่ก็สิจับเลขได้นั่นบ่แม่น
พี่น้อง FC ฟังดีๆเด้อครับ
วันเมื่อกี้เราก็คาบให้สอง แตกอยู่สองตัว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าว่าน้องแมวไหนมาคาบเลขให้เพิ่นสิว่าอีกเลย
งวดก้อนนี่แล้วขับตัวใดก็เลย
476
476
กับ02อะไร <laughs> มันเราว่า
<laughs> กับ 02 02มาออกเล่าอีก
มันมาออกกัน เอา ออกเบิดเด้ ออกกันปล่อยอันปล่อยน้อยมาออกไข่เบิดเห็นว่าผมนั่นโอ้
แยกไป เนี่ย
ยามมาแล้วมันมาออกเล่า
แยกไปทั้งใดก็ มีแต่โชคติดตัวนี้
โอ้
วัดดงนะเพื่อนนี่เลี้ยวไปไสมีแต่เลข
แล้วก็ถือพร้อม
คือตรงเป๊ะเลยอันเล่าตรงๆเลยเนาะแมวแม่20 0ทั้ง
ตรงๆเลยติครับ
ตรงตรง
ออก
ล่างนี่ธรรมดามันตัวเดียวเนาะหลวงพี่เนาะ
ล่าง 663
เป็นจังไดมาน้องหั่น
โอ้ยว่าประมาณซื้อลอตเตอรี่ถือแต่ว่าหาย จักว่าถกหายใส่ยากงานแหม่
ว้าย
จักใบล่ะ
ใบเดียวใบเดียว
โอ้ยถือแล้วหาย
82 คือ82เนาะเลข
คาดสิบ่ได้เนาะ
นี่เนาะ
ถามว่ามาผู้เดียวแล้วบ่มา
แต่ เดี๋ยวอัน นี้มีไปฝันก่อนค่อย
เอา
สิทักไป
ครับเอาตามนี้เด้อพี่น้อง FC ครับเลขแมวน้อยนำโชคครับของหลวงพี่นิรุตนะครับ งวดวันที่1 กันยายน 2567นี่นะครับ
ไม่เสียว
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็หลวงพี่
87 37
87กับ37นะครับ เน้นๆเนาะ
แต่สามตัว387นะครับ
387กันที่หาค่ากับเขามาแล้วก็เอาน้อยก่อนก็ได้
เอาไปว่ามือแรงกระด้ำก็ได้เนาะ